สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสาขาบางนานะครับ แต่ผมไม่ได้มาช้อปปิ้งนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศของ Great Wall Motor Store หรือ GWM Store นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโชว์รูมรถยนต์รูปแบบใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ที่นี่นะครับ และถือว่าเป็นสาขาแรกของประเทศไทย และเป็นสาขาแรกของโลกนะครับ รายละเอียดของโชว์รูมแห่งนี้จะเป็นไง ตามผมมาเลยครับ จากด้านล่างนะครับ เราพาคุณผู้ชมเดินขึ้นบันไดเลื่อนนะครับ มาที่ชั้นสองครับ เดินมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็มาถึงที่โชว์รูม Great Wall Motor Store นะครับ หรือ GWM Store นะครับ ซึ่งพอมองจากด้านหน้าถือว่ามีความสดใสนะครับ แล้วก็เห็น HAVAL เอช ซิก อยู่ด้านหน้าเลยนะครับขณะที่ลึกไปด้านในก็จะมีรถอีกคันหนึ่งพร้อมกับ merchandise ต่างๆนะครับ รายละเอียดทั้งหมดนี้ผมพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าโชว์รูม Great Wall Motor Store เนี่ยไม่มีพนักงานขายนะครับ แต่ผมเจอน้องคนนี้ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
I am ฟ้านะคะ
ฟ้า I am คืออะไรเนาะ
อ่า I am นะคะก็คืออ่า Intelligent Ambassador ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะทำการในส่วนของการให้ข้อมูลนะคะ ในเรื่องของตัวรถนะคะในอ่านวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆค่ะ
ครับ แล้วอย่างที่อยู่ข้างๆนี้ ซึ่งรายการของเราเคยนำเสนอไปแล้ว อยากให้น้องฟ้าให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่ารถคันแรกที่จะเปิดของ Great Wall Motor ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
อ่า HAVAL เอช ซิก Hybrid คันนี้นะคะ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกกับเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะคะ เป็นเทอร์โบคู่เนี่ย
อืม
แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าเลย แรงบิดสูงสุดได้ถึง ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเลยค่ะ
ครับ
มีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะคะ รอบคัน สิบสี่ จุดค่ะ
อืม
กล้องอีก หก จุดนะคะ ช่วยในการประมวลผลต่างๆ
ข้อมูลนิดหนึ่งคือเรื่องของราคาเรื่องของกำหนดการเปิดตัวใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้มีขนาดไหนแล้ว
อ่าถ้าสำหรับตอนนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตามผ่านแอปพลิเคชันนะคะ GWM นะคะ จะมีในรอบของพีเอ่อให้ลูกค้าได้ลงจองก่อนค่ะลงทะเบียนจองก่อนนะคะ
ครับ
ในวันที่ สิบห้า นี้ค่ะมิถุนายนสิบห้า
สิบห้ามิถุนายน
ใช่ค่ะ ส่วนในเรื่องของราคาค่ะ จะมีการแถลงออกมาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เลยค่ะ
ใช่ครับมาเดี๋ยวน้องฟ้าพาพี่ไปชมรายละเอียดของโชว์รูมกันดีกว่า
ใช่ค่ะ
จุดนี้เลยจุดแรกใช่ไหมน้องฟ้า
ค่ะจุดนี้จะเป็นจุดบาร์ของเรานะคะจะมีในส่วนของกาแฟค่ะ
ครับ
เครื่องดื่มนะคะอ่าน้ำผลไม้ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ
ก็ตรงนี้รองรับลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ สามารถเข้ามาได้เลย
พี่ไม่ใช่เป็นลูกค้าพี่เข้ามาได้ไหม
ได้ค่ะ ยินดีเลยค่ะ
จริงนะจริงนะไม่ใช่แบบเออเฮ้ยไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะซื้อหรือว่าแค่อยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาดูโชว์รูมเดินเข้ามาขอกาแฟกินได้ไหม
ใช่ค่ะ สามารถเข้ามานั่งเล่นพูดคุยได้นะคะ มาทำความรู้จักกับ Great Wall มากขึ้นค่ะ เรายินดีต้อนรับเลยค่ะ มานั่งทานกาแฟก็ได้นะคะ
โอเค จากมุมเครื่องดื่มก็มาด้านในอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เห็นนู่นเลย
ใช่
Merchandise อ่ะน้องฟ้าให้รายละเอียด
ก็จะมีหลายๆ อย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะรถโมเดล
อ่า
ก็อันนี้ก็จะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ
<laughs> พี่นึกว่านี่พี่เหยาะ
ไม่ใช่พี่
<laughs> นึกว่าพริกไทยไม่ใช่นะลำโพงบลูทูธนะครับคุณผู้ชม
<chuckles> เสียงดีนะ เสียงดีอยู่ค่ะ เสียงดังด้วย
นะ ตัวนิดเดียวนะ
ใช่ค่ะ
นะตัวนิดเดียวนะ
ใช่
เนี่ยเขาเรียกตัวเล็กเสียงดัง
ลองหนูลองฟังแล้วใช่เลยค่ะ มีอ่ะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ ไม้เซลฟี่ค่ะ
อ่าฮะคือทาง Great Wall เขาก็เริ่มมี Product ของตัวเองนะ เริ่มมีเอ่อ Merchandise ของตัวเอง ซึ่งถือว่า ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมพอสมควรนะ ด้านในก็ยังมีโมเดลอีกสองตัว
ใช่มี
เป็นอะไรเอ่ย อันนี้ เอช ซิก ป่ะ
อ่า ใช่ค่ะ เป็น HAVAL เอช ซิก ค่ะ
อ่า ก็สำหรับลูกค้า HAVAL เอช ซิก นะน่าอาจจะได้รับเอ่อรถโมเดลไปด้วยนะ เป็นไปได้นะ นี่
อาจจะรอติดตามนิดนึง
ฟ้าฟ้าพี่เห็นนี่อีก เสื้อ
ค่ะมีเป็นเสื้อโปโลนะคะ
เครื่องแต่งกาย
เสื้อกีฬาค่ะ
อ่า มีทั้งของผู้ชายผู้หญิงป่ะหรือว่าเฉพาะ อ่าเนี่ย อันนี้ผู้หญิงได้นะ
ได้เลย ใช่เลยค่ะ
นะตัวเล็กกำลังดีนะครับ ตรงนี้ก็
มีเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะคะ
จริงเหรอ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพา
ใช้ในรถนะ ไม่กล้าเปิด
<chuckles> เปิดได้ค่ะ
อ๋อจับด้านนี้นะครับคุณ
ใช่ค่ะ ไว้เวลาพกพาเวลาเราไปออกทริปต่างๆค่ะ
ทรงเหมือนไดร์เป่าผมนะ แต่ว่าจริงๆมันเครื่องดูดฝุ่นนะครับ
เป็นเครื่องดูดฝุ่นค่ะ
ยังไม่มีราคา
รอติดตามเลยค่ะ
คือเหมือน เอชซิก
<chuckles>
อ่ะยังไม่มีราคาเหมือนกันไอ้ของ Merchandise ก็ยังไม่มีราคา เนี่ยเหรอเตารีด
มีเตารีดใช่ค่ะ เตารีดไอน้ำแบบพกพา
เมื่อไหร่จะเริ่มรีดแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
ก็ไว้ <chuckles>
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นอันนี้เคยเห็นนะ ก็เออดูน่ารักดีนะ
กระทัดรัดค่ะ พกพาง่าย
ครับ เหมือนเหมือนเราปะ
<laughs>
<laughs>
มีถ้วยสำหรับชงชาด้วยนะคะ
เนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ต้องค่อยๆจับนะ present ให้พี่ดีกว่า
ต้องเหรอ อันนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับชงชาค่ะ นี่ค่ะ ด้านนี้เลย สามารถใส่ชาไปด้านในได้ แล้วก็จะมีแก้ว
อืมเก๋ดีนะ
ก็จะได้เป็นแก้วสองใบค่ะ
อ่าครับ นี่เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋า ก็เป็นกระเป๋าสำหรับเดินทางได้สักวันสองวันนะครับ แล้วก็เอ่อหรือใส่โน้ตบุ๊กก็ยังได้นะนะจากมุมนี้นะครับพี่เห็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจ
ด้านนี้เลยค่ะ
คือเขาบอกได้ที่ได้ยินบอกว่าที่โชว์รูม Great Wall Motor เอ่อ Store แห่งนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อเข้ามาแล้วก็ต้องมาเลือกซื้อรถใช่ไหมยังมีมุมต่างๆที่น่าสนใจโดยเฉพาะมุมนี้น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ คือมุมเนี้ยก็จะเป็นมุมในการทำงานที่อยากได้ความเป็นส่วนตัวหน่อยเนาะ
ก็สามารถเข้ามาประชุมได้ประมาณหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ เรามีโซนต่างๆค่ะในการที่จะเข้ามาอ่าไม่ว่าจะเป็น meeting หรือประชุมสัมมนานะคะ หรืออยากจะรู้ข้อมูลต่างๆเนี่ยค่ะ สามารถลงทะเบียนได้ในแอป GWM ค่ะ
ลงทะเบียนจองไว้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ของ เอ่อทุกโชว์รูมเลยที่จะเปิด
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมครับนู่นตรงนู้นก็มีเอ่อ merchandise อีกส่วนหนึ่งใช่ไหมน้องฟ้าพาพี่ไปดู
ใช่แล้วค่ะ
มุมนี้นี่เห็นโมเดลเยอะมากเลยนะน้องฟ้า
ใช่เลยค่ะ
มันมีคันหนึ่งคือคันอื่นๆเนี่ยที่เห็นเนี่ยจะเป็นเอ่อ
<chuckles> ฮาวาวใช่แล้วค่ะ <chuckles>
Haval เอช ซิก คันนี้คันนี้
คันนี้จะเป็น Hoer ค่ะ เป็นกระบะ
คือคุณผู้ชมกระบะของเอ่อ Great Wall Motor เนี่ยยังไม่ได้มีกำหนดเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เพราะว่ารถคันแรก Haval ยังไม่ได้เปิดตัวเลยอย่างเป็นทางการ อันเนี้ยน่าจะปี หกห้า นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ น่าจะเป็นกระบะ อี วี คันแรกของประเทศไทยนะ
ตรงด้านนู้นนะคะ ก็จะมีเป็นโมเดลของน้องออร่าค่ะ
นี่เลยใช่ไหมคันนี้เขาเปิดตัวในงานบางกอกมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา
ใช่ค่ะ
แต่บอกเปิดตัวก็ไม่เชิงเอาไปโชว์
เอามาให้ อ่า ให้ลูกค้าได้เห็นค่ะนวัตกรรมของเราใช่ <chuckles>
เรียกน้ำย่อย เรียกน้ำย่อย นะครับ เป็นรถคันเล็กๆ
ให้เห็นว่าแบบน้องอะน่ารักคันเล็กๆ
อันนี้เขาเรียก
<chuckles>
Good Cat นะครับเขาไม่มี Good Cat
ใช่แล้วค่ะ Good Cat
Good Cat กับ Black Cat นะครับ
ใช่ค่ะมี Good Cat กับ Black Cat
น่ารักเชียว ราคาก็ยังไม่ต้องถามนะ รอไปช่วงหนึ่งก่อน รอให้ เอส ซิก เปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นลำดับต่อไป อ่ะ มีมุมอื่นไหมน้องฟ้า
จะมีในมุมนี้ค่ะ อันนี้ก็สามารถมานั่งพูดคุย นั่งสัมมนานะคะ ตรงด้านนี้ได้เลย
อ่า
หรือว่าที่ต้องการใน อ่า อยากจะทราบข้อมูลในส่วนของไม่ว่าจะเป็น แรม อ่า Lemon Platform นะคะ หรือแบตเตอรี่ไฮบริดค่ะนวัตกรรมต่างๆ
อืม
เทคโนโลยีต่างๆค่ะ ก็นั่งแล้วก็สามารถมารับชมตรงนี้ได้เลย
โอ้โห
โดยก็จะมีเหล่า ไอ แอม ค่ะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่ลูกค้าเนี่ยสงสัย
ครับ น้องฟ้าด้านนู้นเลยดีกว่าพี่ว่าเป็นมุมที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
เห็นคนเขานั่งกันนะขอ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งด้านนี้เลยค่ะ นั่งพักก่อน
ศึก
<chuckles>
มาตรงนี้นะ
ได้เลยค่ะ
ถ้ามองด้วยสายตานะ พี่มองว่ามันเป็นเหมือนคล้ายๆโต๊ะประชุมอะไรอย่างเงี้ย จริงๆตรงนี้เขาเรียกอะไร
ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นโซน ดี ไอ วาย Workshop ค่ะ ไว้เวลาทำกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ อ่ะ จะมีทำแบบเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆ แบบทำพวงกุญแจหรืออะไรต่างๆค่ะ ก็สามารถมานั่งที่นี่ได้เลย หรือว่าอาจจะเดินระหว่างที่คุณพี่เนี่ยค่ะเดินเล่นนะคะ แล้วรู้สึกว่าเมื่อย
ครับ
อยากจะหาที่นั่งพักนั่ง อ่า นั่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถมาที่นี่ได้เลย อาจจะมาในส่วนของการสอบถามข้อมูลของ อ่า ทาง Great Wall ก็ได้นะคะ มาทำความรู้จักกับเรามากขึ้นก็ได้
ครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกคือทั้งหมดนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเอ่อ Great Wall Motor Store ครับ GWM Store ซึ่งเอ่อที่นี่เปิดเป็นสาขาแรก แล้วก็เป็นสาขาแรกสาขาแรกของโลกด้วยนะครับถือว่าเป็นคอนเซปต์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆทำให้เอ่อวงการยานยนต์บ้านเราน่าจะมีการพลิกเอ่อรูปโฉมของการขายรถ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าที่นี่เราไม่มีพนักงานขายนะครับ จะมีอย่างนี้ครับ
มีไอ
I am
แอม ค่ะ
นะครับ ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของรายละเอียดของ Great Wall Motor Store นะครับน้องฟ้ามีอะไรอยากฝากทางคุณผู้ชมบ้างครับสำหรับ Great Wall Motor
ก็สำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ อยากให้ลองเข้ามานะคะที่ GWM Store ของเรานะคะ มาทำความรู้จักกับเรามากขึ้นค่ะ เรามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างเลย และอยากให้ลูกค้านะคะ สามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ GWM Store นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามา Community Mall ของเรานะคะ ในการจะนั่งพูดคุยหรือนั่งทำงานได้เลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกนี่คือสาขาแรกของประเทศไทยและสาขาแรกของโลกนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะครับ แล้วก็สาขาต่อไปนะครับจะอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นที่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับ ที่สำคัญคือภายในปีนี้เนี่ย โชว์รูมของ Great Wall Motor ที่ลงทุนโดย Great Wall Motor จะมีทั้งหมดเนี่ยสิบ สาขา แล้วก็พร้อมกับ Great Wall Motor Partner อีก ยี่สิบ สาขานะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยสามสิบ สาขาที่จะให้บริการกับคุณผู้ชมครับ